อยู่ดีมีแฮงก็อยู่แดงมีฮี เบิ่งสภาพ หลังจากคืนนี้ฝนตกพี่น้อง โอ้ย ลมบักอย่างแรงเลย เบิ่งหัวสวนผักข้อยล้ม อืม สวนผัก หัวล้ม หัวล้ม อื้ออื้ออื้อ โอ้ตาย โอ้ตาย ซุ่มเย็น แต่ว่าลมแรงแรง โอ้ย ลมเป็นตาย้านเมื่อคืนนี้ ลมมาลืดมาเท่า ลมอีพ่ออีแม่ บ่ได้รดผักหลายมื้ออยู่ดอก เหลียวเบิ่งทรง ซุ่มเย็นไปตามตามกัน เบิ่งว่านหางจระเข้พี่น้อง เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้ว ตอนแรกเพิ่นบ่ได้น้ำนะ อืม บ่ได้น้ำเพิ่นสิเป็นสีนี้ พอเพิ่นได้น้ำเพิ่นสิเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้ว อืม ง่าบักลำไยหักขอหลอเลย หมูไปทำอะไรหมู หืม เอาเอาเอา เอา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  เอาเอาเอา เอา อากาศเย็นดีพี่น้องก็เลยพา เพิ่นเห็นนก เห็นนกเอี้ยง นกเอี้ยงสองผัวเมีย เอาว่าสิหมู่เจ้าเบิ่งบินไปแล้ว นกเอี้ยงที่มันนั่น ที่มันมาอยู่ต้นมะพร้าวนี่ มาอีกแล้ว พู้น เพิ่นบินไปพู้น นั่น ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องวะ พู้น นั่น เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ นั่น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  บินไปบินมาอยู่นั่น <laughs> หน่วยก็เซินมาใส่หมู่ข่อยซั่นแหล้ว หมู่ข่อยนั่งเบิ่งอยู่นี่ บินเซินมาสิมาตีหมู่ข่อย เพิ่นมาใกล้ใกล้รังเพิ่นบ่ได้ พี่เกอร์นอนมองแล้วพี่เกอร์ พี่ดำนั่งมอง เอา ไล่ขากันละได้บัดหมาสองตัวนั่น เอา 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 เฮ้ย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 หยุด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 สิแล่นเข้าในเรือนข่อยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ <laughs> อิหยัง หือ หือ หวัดดีเพื่อนหวัดดี <laughs> เพิ่นถามกันล่ะพี่น้อง หมาหยอกแมว เอา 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 หือ ออกมาพาออกมาย่างเว้ากันจั่งซี้ซุมื้อพี่น้อง ก็ย่างมาถามน้อง เพิ่นน่ะ เว้ากันเดะนั่น ถามกันเว้ากันเดะนั่น หือ เอาเอา ไปเลยจ้าพี่น้องบ่มีอิหยังคลิปนี้ ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆหลังฝนตกให้เบิ่งจ้ะ เมื่อคืนฝนตก ตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ แต่ว่าก่อนสิตกนี่โอ้ยอย่างเว้าต้นคลิปนั่นล่ะลมบักอย่างแรง ลมแรงลมแรง แต่ว่าคือสิบ่มีเห็ดให้เก็บคือจั่งเขาเจ้าดอกเพราะว่ามันแห้งคักมันแล้งคัก ฝนเพิ่งตก ตั้งเค้ามาหลายเทื่อหลายมื้อหลายโดนแล้ว แต่ว่าหั้นบ่ตกจักเทื่อเพิ่งสิตก อะไรจ้าขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ บ่มีอิหยังเบิ่งบรรยากาศบ้านบ้านยามมื้อเช้า อยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีฮี บ๊ายบาย